We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับมานี่ครับผม Happy New Year นะครับ 2021 นะครับผม ก็มีความสุขมากๆในปี 2021 นะครับ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอมรสุมมาเยอะเนี่ย ผมก็อยากขอให้ปีเนี้ยเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลย ขอให้มีแต่ ไม่มีโรคไม่มีภัย เศรษฐกิจดีๆ เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยทุกคนนะครับเฮงเฮงเฮง Happy New Year
Happy New Year ขอให้แฟนๆช่อง 3 นะครับ ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สมหวังในปีใหม่นะ ได้สิ่งที่ต้องการ ร่ำรวยเงินทองและความสุขครับ